สวัสดีพบกับช่อง Nemuri Sleep วันนี้เราก็จะมีอะไรมาโชว์ด้วยแหละ ดูนะ อืม ย่า เป็นไงล่ะ นี่คือร่างวิวัฒนาการใหม่ของเรา หลังจากที่เราจำศีลมานานลาน นานมาก โคตรนานเลย <laughs> ก็ไม่ได้ลงคลิปนานเลย แต่เรากลับมาพร้อมกับร่างวิวัฒนาการอันโฉมที่ของเรา นั่นก็คือตัวเราสีแดง สีดำ แล้วก็มีขาวนิดหนึ่ง แต่ยังมีความเหมือนเดิมนั่นก็คือดวงตาอันเป็นดวงดาวของเรา แต่เป็นสีแดงนะ ไม่เหมือนไม่ใช่สีฟ้าเหมือนตอนแรกแล้ว เพราะว่าทำไมถึงเราเป็นสีแดงนั่นหรอ เอิม ก็เพราะว่าเรากินสตรอเบอรี่มากเกินไปไงล่ะ เราก็เลยวิวัฒนาการเป็นสีแดงหลังจากที่เราจำศีลมานาน <laughs> แล้วก็ทุกคน อย่าเพิ่งหนีเราไปไหนนะ เราแค่ ไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อย หรือไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเท่าไหร่ แต่ก็อย่าลืมเรานะ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะ กลับมาทำแล้วล่ะ แค่ช่วงนี้มันงานยุ่งไปนิดนึง แต่อย่าลืมเรานะทุกคน แล้วก็ ผันดีนะทุกคน เราไปแล้ว บ๊ายบาย